เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรกันแน่ที่ขับเคลื่อนความสำเร็จและการเติบโตของเราจริง ๆ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันถึงเรื่องที่สำคัญมากๆครับ นั่นก็คือทัศนคติ ซึ่งบางทีอาจจะสำคัญกว่าทักษะด้วยซ้ำ เอาละครับ มีประโยคนึงที่ผมว่ามันทรงพลังมากเลยนะ เขาบอกว่าไม่ใช่พรสวรรค์หรอกนะที่ฉุดรั้งเราไว้ แต่มันคือทัศนคติต่างหาก โห แค่ประโยคนี้ประโยคเดียวก็เปลี่ยนมุมมองได้เยอะเลยนะครับ เคยรู้สึกแบบนี้กันไหมครับ แบบทำไมชีวิตเราไม่ก้าวไปไหนสักที เหมือนย่ำอยู่ที่เดิม ถ้าความรู้สึกนี้มันคุ้นๆล่ะก็ เรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้น่าจะช่วยได้เยอะเลยครับ เพราะความจริงก็คือ ทักษะมันก็ช่วยได้แหละ แต่ทัศนคติเนี่ยคือตัวขับเคลื่อนชีวิตไปข้างหน้าของจริงเลย โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกเลย ซึ่งก็คือรากฐานหรือพูดง่ายๆก็คือการปรับเปลี่ยนวิธีคิดของเรานั่นเอง เพราะทุกอย่างเนี่ยมันเริ่มต้นจากการเลือกที่อยู่ข้างในใจเรานี่แหละครับ ทางเลือกพื้นฐานอย่างแรกเลยก็คือ เวลาเจอกับความท้าทายเนี่ย เราจะเผชิญหน้ากับมันด้วยความเข้มแข็ง หรือจะยอมแพ้กับความกลัว คือความเข้มแข็งเนี่ยไม่ได้แปลว่าไม่กลัวนะ แต่หมายถึงการตัดสินใจที่จะลงมือทำทั้งๆที่ยังประมาอยู่ ส่วนความกลัวเนี่ยมันก็จะนำเราไปสู่การหลีกเลี่ยง แล้วสุดท้ายโอกาสดีๆ ก็หายไปหมดเลย แล้วนี่แหละครับ คือกับดักที่น่ากลัวมากๆ ที่ความกลัวสร้างขึ้น นั่นก็คือการรอ รอจนกว่าจะรู้สึกพร้อมหรือเก่งพอ ซึ่งความจริงมันกลับกันเลยครับ ทักษะเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาจากการลงมือทำไม่ใช่มีทักษะก่อนแล้วค่อยไปทำนะครับ มาดูการเปลี่ยนแปลงวิธีคิดที่สำคัญอีกอย่างกันดีกว่า นั่นคือการเลือกระหว่างความรับผิดชอบกับการโทษคนอื่น การรับผิดชอบเนี่ยคือการยอมรับและถามตัวเองว่า เราทำอะไรกับเรื่องนี้ได้บ้าง ในขณะที่การโทษคนอื่น มันคือการชี้ออกไปข้างนอก ซึ่งก็เหมือนเรายอมยกอำนาจในมือเราไปให้คนอื่นหมดเลย พลังของการฝึกสมองให้มองหาทางออกเนี่ยมันมหาศาลจริง ๆ นะครับ มันช่วยจุดไฟให้เราอยากลงมือทำและมีความหวัง แทนที่จะจมอยู่กับปัญหาแล้วก็ถามแต่ว่าทำไมเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นด้วย ลองเปลี่ยนเป็นถามว่า เราจะปรับปรุงเรื่องนี้ให้ดีขึ้นได้ยังไงดีกว่าเยอะเลย เอาล่ะ พอเรามีรากฐานความคิดที่ดีแล้ว ต่อไปก็ต้องมีเครื่องยนต์ที่จะขับเคลื่อนมันไปข้างหน้า ซึ่งก็คือพลังของการลงมือทำนั่นเองครับ ในส่วนนี้เราจะมาดูกันว่า เราจะเปลี่ยนความคิดดีๆ ให้กลายเป็นการกระทำที่จับต้องได้ในโลกความจริงได้ยังไง ลองมานิยามคำว่า ความมั่นใจกันใหม่นะครับ ความมั่นใจเนี่ยไม่ใช่ความรู้สึกที่ต้องรอให้มันเกิดนะ แต่มันคือผลลัพธ์ที่สร้างขึ้นจากการลงมือทำ มันคือหลักฐานที่เกิดขึ้นซ้ำๆว่า เฮ้ย เราจัดการชีวิตเราได้ว่ะ และนี่คือหัวใจสำคัญของมันเลยครับ การลงมือทำเนี่ยมันทำให้ความสงสัยของเราหดเล็กลงเรื่อยๆ แต่การผัดวันประกันพรุ่งมันกลับทำให้ความสงสัยนั้นพองโตขึ้น จนน่ากลัว การลงมือทำทันที คือวิธีตัดวงจรความคิดมากที่ดีที่สุดเลยครับ แล้วจะสร้างวินัยที่มันแข็งแกร่งและต่อเนื่องได้ยังไงคำตอบอยู่ที่วงจร สาม ขั้นตอนนี้เลยครับ หนึ่ง. ลงมือทำโดยไม่ต้องรอ สอง. ผลักดันตัวเองต่อไปแม้จะรู้สึกว่าพลังงานเหลือน้อยเต็มที และ สาม. ทำงานของเราให้ดีที่สุด แม้จะไม่มีใครมองเห็นก็ตาม ซึ่งมันก็มาถึงประโยคที่ผมว่าคมมากๆเลยนะ วินัยไม่ใช่การรอให้มีพลังงาน แต่คือการลงมือทำตอนที่ไม่มีพลังงาน เพราะวินัยของจริงน่ะ มันจะแสดงออกมาตอนที่อะไรๆมันยากนี่แหละครับ ไม่ใช่ตอนที่ทุกอย่างง่ายไปหมด มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ ความอดทน หรือก็คือการเล่นเกมระยะยาว ส่วนนี้จะว่าด้วยหลักการที่จำเป็นมากๆ ในการรักษาความพยายามและสร้างตัวตนของเราในระยะยาวครับ แล้วอะไรล่ะที่มันแยกระหว่างคนที่แค่เริ่มต้นกับคนที่ทำจนสำเร็จ มันก็คือเสาหลักเหล่านี้ละค่ะ ความสม่ำเสมอแบบไม่เคยแผ่ว การตั้งมาตรฐานส่วนตัวไว้สูง การไม่ยอมแพ้ไปซะก่อน และการทำงานหนัก แม้ในเวลาที่ไม่มีใครรู้ใครเห็น ความนับถือที่แท้จริง ไม่ว่าจะจากตัวเองหรือจากคนอื่น มันได้มาจากการกระทำที่น่าเชื่อถือในสถานการณ์ที่ยากลำบากครับ มันเหมือนการก่ออิฐทีละก้อน ผ่านการทำสิ่งที่เราควรทำอย่างสม่ำเสมอ โดยเฉพาะในเวลาที่การหาข้ออ้าง มันง่ายกว่าตั้งเยอะ นี่คือแนวคิดที่ทรงพลังมาก และอาจเป็นกฎข้อที่สำคัญที่สุดเลยก็ได้ คือเราไม่ได้สิ่งที่เราอยากได้ในชีวิตหรอกครับ แต่เราจะได้ในสิ่งที่มาตรฐานของเราเรียกร้องต่างหาก พูดง่ายๆก็คือผลลัพธ์ในชีวิตของเรา มันก็คือภาพสะท้อนของมาตรฐานที่เราตั้งไว้ให้ตัวเองนั่นแหละ และทั้งหมดนี้มันก็วนกลับมาที่บททดสอบสุดท้ายของทัศนคติครับ นั่นก็คือความซื่อสัตย์ในเวลาที่เราอยู่คนเดียว เพราะเครื่องวัดตัวตนที่แท้จริงของเรา ก็คือพฤติกรรมในตอนที่ไม่มีใครสังเกตเห็นนี่แหละครับ และสุดท้ายนี้ก็อยากจะขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ได้ขบคิดกันนะครับ ในเมื่อตัวตนที่แท้จริงของเรามันถูกสร้างขึ้นในตอนที่ไม่มีใครเฝ้ามอง แล้วสิ่งที่กำลังสร้างอยู่นั้นคืออะไร